หนูว่าจริงๆแบบแอนตี้ไม่ต้องฟังก็ได้นะ เพราะว่าหนูประกาศให้แบบแฟนคลับหนูรู้ ทุกคนที่หนูรัก ทุกคนที่รักหนูรู้ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ทางผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง ก็อยากให้มาเคลียร์กับแฟนคลับอีกรอบว่าจริงๆสิกยังคงอยู่จนครบสัญญานะคะ จริงๆก่อนหน้านี้สิกมีโอกาสคุยไปแล้ว คุยไปหลายรอบแล้วมากๆนะคะ รุ่นหนึ่งไม่มีใครตกใจเลย ส่วนใหญ่เดาได้หมดเลยอะ ทุกคนรู้หมดเลยว่าแบบสิกประกาศงานนี้แน่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆหนูรู้สึกว่าหนูยังอยากทำงานกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อด้วยซ้ำ แบบต่อให้แกรดออกไปอะ ไม่ต้องแบบจ้างยังไงก็ให้เรากลับมาได้ พร้อมกลับมาเสมอ แต่ก็บอกเลยนะว่าถ้าเกิดแบบต่อให้สิกแบบได้ที่เท่าไหร่ก็ตามยังไงสิกก็ประกาศแก๊สอยู่ดีนะคะทุกคน แฟนคลับจะโอเคไหมถ้าเกิดสมมติมันถึงเวลาของรุ่นหนึ่งแล้วทุกคนประกาศกันวันละคนนะ <laughs> หนูไม่รู้ว่าไม่ช้าก็เร็วนะ แต่ว่าคนที่แบบจะแกรดต่อมันมีอยู่แล้ว แค่ขึ้นอยู่กับว่าจะมาเร็วหรือว่ามาช้านะฮะ เคยแบบเฮ้ยเรามาจับมือพร้อมกันทุกคนไหม แล้วก็รุ่นหนึ่งประกาศแก๊สค่ะ
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
จริงๆแล้ว <laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูพูดได้ไหมนะ แต่จริงๆแล้วหนูตั้งใจจะลง จี อี มาเพื่อประกาศแกโดยเฉพาะเลยค่ะ แบบตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะ จริงๆมันก็ตั้งใจมานานแล้วแหละเนาะ แกเราไปทำอะไรต่อ ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ คิดว่าน่าจะแบบใช้เวลาถ้าเกิดแบบยังไงก็ติดต่อมาได้นะ <laughs> ทางผู้ใหญ่ว่าไงบ้าง ก็อยากให้มาเคลียร์กับแฟนคลับอีกรอบว่าจริงๆสิกยังคงอยู่จนครบสัญญานะคะ ยังคงแบบทำงานอยู่ในฐานะของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จนกว่าจะถึงสิ้นปีนี้ ใช่ เดี๋ยวน่าจะต้องคุยกันอีกทีค่ะว่ามาในรูปแบบไหน เพราะจริงๆก่อนหน้านี้สิกมีโอกาสคุยไปแล้ว คุยไปหลายรอบแล้วมากๆนะคะ ก็มีทั้งแบบเออเนี่ย เดี๋ยวจะแก้ตอนแบบตอนแรก ดูไว้เป็นวันที่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ เดบิวต์ไอตากาต้า แต่ว่าวันนั้นมันดันไปตรงกับ ดีอะพอดีเขาหนูก็เลยคุยกับเขา แล้วก็แบบมันแบบเป็นงานเปิดซิงเกิลนะเนาะ เราก็เลยอยากให้แบบเพื่อนๆแบบ enjoy กับการแบบเปิดซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วหนูก็ค่อยมาคุยกับ member อีกทีว่าเออตอนแรกอะคิดว่าจะเป็นวันนั้น แต่ว่ามันเป็นวันของทุกคนอะก็เลยไม่อยากให้เป็นวันนั้น แต่พองาน จี อี ปุ๊บมันเป็นงานที่มีแต่คนที่หนูรักอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบอยากจะประกาศในวันนั้น แล้วก็คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็บอก member ส่วนหนึ่งไปแล้วด้วยค่ะ ตอนแรกไม่บอกใครเลย เพิ่งมาบอกแบบไม่กี่คนก่อนหน้านั้นนิดเดียวอะไรเงี้ยนะ เมมตกใจกันไหม รุ่นหนึ่งไม่มีใครตกใจเลย ส่วนใหญ่เดาได้หมดเลยอะ ทุกคนรู้หมดเลยว่าแบบสิบประกาศงานนี้แน่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีคนที่หนูบอกกับคนที่แบบไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่แบบไม่ได้บอกเขาก็เหมือนแบบรู้ เออว่าแบบยังไงก็แก๊สวันนี้แน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็ได้คุยกับนาเน็กก่อนจบงานนิดนึงด้วยค่ะ ได้คุยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย นิดเดียวจริงๆนิดนิดเลย หนูก็เลยบอกไปว่าแบบ น่าปีหน้าน่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะเออเสียดายไม่ได้เจอนาเน็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูเหมือนเขาจะแบบไม่ให้ Instagram เรามาทีนี้หนูก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับ ไอ จี เพราะว่ามีแววว่าเขาจะไม่ได้ให้ต่อให้เราอยู่จนครบสัญญาคิดอยู่ว่าอาจจะสร้างใหม่เดี๋ยวต้องรอคุยกันอีกทีค่ะว่าจะเป็นยังไง เอส เอ็น เอส อย่างอื่นหนูดูก่อนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูควรแบบทำยังไงต่อนะคะได้คุยกับพี่เชอร์ไหมคุยค่ะได้คุยกันจริงๆรุ่นหนึ่งมันรู้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> หนูก็เลยแบบเออไม่น่าจะแบบต้องคุยอะไรกับรุ่นหนึ่งมากเหมือนทุกคนแบบมองตากันก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยน่ะจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูยังอยากทำงานกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อด้วยซ้ำแบบต่อให้แกรดออกไปอ่ะหนูก็คิดเหมือนเจนิสเลยนะว่าแบบไม่ต้องแบบจ้างยังไงก็ให้เรากลับมาได้พร้อมกลับมาเสมอเพราะแบบมันเป็นที่ที่แบบเรารักกันเนอะกรีดออกมาเป็นเลือดสีม่วงแล้วตอนเนี้ย พี่เป้อะเดาออกว่าหนูจะแบบจะแกรดนะคะแต่ก็บอกเลยนะว่าถ้าเกิดแบบต่อให้สิกแบบได้ที่เท่าไหร่ก็ตามยังไงสิกก็ประกาศแก๊สอยู่ดีนะคะทุกคน แล้วหนูก็จะประกาศแก๊สในงาน จี อี ด้วย เพราะว่าหนูรอมานานแล้ว <laughs> เขาไม่ให้หนูประกาศสักทีนะคะหนูโอเคนะ ถ้าเกิดคนอื่นจะพูดแบบไม่ดีใส่หนูอะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็มีการประกาศบนงาน จี อี อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ให้พูดอะเนาะเขาแบบให้พูดกับแฟนคลับ เพราะงั้นซิกก็รู้สึกว่านี่เป็นสถานที่ที่แบบมันจะมีทั้งแบบคนที่รักเราแล้วก็คนที่เรารัก แบบมี member ที่หนูรักเงี้ยหนูก็อยากให้ member ทุกคนได้แบบรับรู้หนูอยากให้เขาได้แบบมีช่วงเวลานี้ร่วมกับหนูเงี้ยเพราะงั้นถ้าเกิดแบบเออใช่เอาจริงหนูไม่ได้สนใจคอมเมนต์ไม่ดีเลย เพราะว่าเขาแบบเขาไม่ได้รู้จักอะไรกับหนูเลยนะคะไม่รู้ว่าเขารู้จักแบบโฟร์ตี้เอทกรุ๊ปด้วยหรือเปล่า จริงๆหนูแบบโอเคมากๆเลยจะมาบอกหนูกับตรงๆเลยก็ได้นะ แต่แบบช่วยบอกเหตุผลด้วย <laughs> ได้ปรึกษาใครบ้างไหมก่อนประกาศมีค่ะ มีปรึกษา มีแบบคุยๆ แต่ว่าจริงๆแล้วหนูว่าหนูว่ากึ่งๆ official น่าจะแบบรู้แหละว่าแบบหนูน่าจะประกาศกึ่งๆนะ เขาคิดว่าน่าจะแบบเดาๆได้ เพราะว่าสิกเคยมีโอกาสคุยกับเขาก่อนหน้านี้ แล้วแบบตอนแรกจะบอกว่าจะประกาศในไลฟ์ตามปกตินั่นแหละ แต่เขารู้สึกว่าเอ้ยสิกน่าจะแบบอยากประกาศในแบบสถานที่ที่แบบเอ้ยมันมีคนที่แบบเรารักแล้วคนที่รักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนแรกเขาก็เลยจะจัดเป็นอีเวนต์เล็กๆให้ประกาศอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็เขาก็ไม่ได้ทำตามที่พูดไว้นะคะ <laughs> หนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูรออีกอะหนูก็คงจะไม่ได้เรื่องแน่ๆ หนูไม่รู้ว่าไม่ช้าก็เร็วนะ แต่ว่าคนที่แบบจะแกลต่อมันมีอยู่แล้ว แค่ขึ้นอยู่กับว่าจะมาเร็วหรือว่ามาช้านะฮะ หนูแค่มาเร็วกว่าเพื่อนเฉยๆ หนูไม่ได้แบบสนเรื่องความ grand ไม่ grand เลยทุกคน หนูแบบพร้อมจะประกาศได้ทุกเมื่อ เดินเดินอยู่แล้วพูดก็ยังได้ <laughs> หนูก็แบบถาม member ว่าแบบ เอ้ย ถ้าเกิดแบบกึ่งๆนะ ถ้าเกิดเราพูดในแบบงานนี้แบบ เอ้ย ทุกคนจะรู้สึกยังไง ทุกคนจะรู้สึกแย่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็บอกเออเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าซิกเองก็รอวันพูดมานานแล้วเหมือนกันอย่างเงี้ย ที่บอกว่าไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่คืออะไร ก็คือหนูไม่ได้บอกเขาว่าหนูจะประกาศวันนั้นนะ แต่หนูว่าเขาอะดูออกเพราะว่าพอหลังจากลงปุ๊บหนูก็แบบแอบแอบถามถามแบบ staff ซังว่าแบบพี่รู้ไหมเขาบอกโอ้รู้ยังไงก็รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันว่าจะมี stage grad ไหมเฉยๆค่ะแบบเราจะมี stage grad ไหมเราจะแบบมีการจบแบบไหนอะไรเงี้ยหนูว่าจริงๆแบบ anti ไม่ต้องฟังก็ได้นะเพราะว่าหนูประกาศให้แบบแฟนคลับหนูรู้ประกาศให้แบบทุกคนที่หนูรักทุกคนที่รักหนูรู้ถ้าเกิดเขาไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขามันอยู่ที่ว่าเขาเลือกที่จะสนใจไหมมากกว่าก็ตกใจเหมือนกันที่เขาแบบให้ความสนใจหนักขนาดนี้ถ้าได้ที่หนึ่งก็พูดค่ะคือถ้าเกิดหนูได้ที่สองหนูไม่ควรพูดเหรอหนูไม่รู้เหมือนกันยังไงแต่หนูแค่แบบตัดสินใจแล้วว่าจะพูดนะฮะพี่เป้รู้ไหมพี่เป้รู้หนูไม่ได้บอกพี่เป้แต่ว่าพี่เป้แบบพี่เป้เป็น feel ที่แบบอืมรู้อยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆรุ่นหนึ่งอะรู้หมดทุกคนทุกคนรู้หมดเลยเออถึงไม่ได้บอกแต่ทุกคนก็รู้อะเหมือนแบบทุกคนเดาได้อะไม่ใช่รู้แต่แบบเขาเดาได้แหละคนอื่นอาจจะรอใกล้ๆถึงเวลาก่อนค่อยประกาศหรือเปล่าแฟนคลับจะโอเคไหมถ้าเกิดสมมติมันถึงเวลาของรุ่นหนึ่งแล้วทุกคนประกาศกันคนละคนนะ <laughs> หนูว่ามันก็สะเทือนอยู่นะหรือแบบจับมือประกาศพร้อมกันอย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าน่าสนใจหนูว่า member น่าจะแบบคิดถึงความรู้สึกของแฟนคลับมากกว่าว่าเขาจะโอเคหรอกับการที่แบบเวลาของเรามันใกล้หมดลงแล้วแล้วเราเลือกที่จะแบบไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคนอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไม่ใช่ว่าไม่เคยพูดนะเคยพูด เคยแบบเอ้ยเรามาจับมือพร้อมกันทุกคนไหมแล้วก็รุ่นหนึ่งประกาศแค่ค่ะ หนูว่าเราไม่มีโอกาสได้แบบให้เวลาแฟนคลับเตรียมใจเราไม่มีเวลาเผื่อเวลาให้รุ่นน้องว่าแบบเอ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบต้องถ่ายโอนแฟนคลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงเวลาที่แบบหนูแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราแบบค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบางทีสิก็จะโดนเรื่องแบบอาจจะมีงานเข้ามาอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่มีนะคะแต่แบบเออมันอาจจะมีงานเข้ามานะซึ่งแบบมันอยู่ภายใต้ระยะเวลาหนูไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขารับงานอะไรมาบ้างนะคะมันอาจจะมีแหละแต่ว่าแบบเราไม่รู้ไงแต่เพราะว่าเราไม่รู้ก็เลยทำอะไรไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเพราะงั้นสิก็เลยคิดไว้ว่าอาจจะแบบจะพูดอะไรวะจำไม่ได้ <laughs> ตอนแรกหนูก็บอกว่าพี่เป้เหมาะกับชีไฮนินนะแต่หนูว่าพี่เป้ไม่น่าจะอยากนะคะ <laughs> พี่เป้คงแบบอย่ามายุ่ง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.